ในที่สุดก็สามารถหาหนทางเพิ่มจำนวนของเผ่าพันธุ์ Witcher ได้ สวัสดีครับ กลับมาเจอกันอีกเช่นเคยกับช่อง Movie for You วันนี้เราจะมาดูเนื้อหาใน อี พี ที่ห้า ซีซั่นสอง ของซีรีส์ฟอร์มยักษ์อย่าง The Witcher หลังจากที่ อี พี ก่อนพวกเขาได้เทรส นักเวทสาวมาช่วยสอนให้ซิริควบคุมพลังพิเศษ แต่พวกเขากลับค้นพบความหวังใหม่ ที่จะสามารถเพิ่มจำนวนเผ่าพันธุ์ Witcher ขึ้นมาได้ ส่วนทางฝั่งเกลอก็ได้ออกเดินทางเพื่อไปค้นคว้าเรื่องเสาหินนั้น เดินทางไปหาเอสริกผู้เชี่ยวชาญเรื่องเสาหินโดยตรง ส่วนทางด้านของเยนนิเฟอร์ เธอก็ยังคงหลบหนีอยู่กับเคียร์แม่ทัพของนิฟการ์ดจนได้มาพบกับจัสเคียร์อีกครั้ง และจัสเคียร์ก็ช่วยให้ทั้งสองขึ้นเรือเพื่อไปยังอาณาจักรซินทรา แต่แล้วหลังจากที่จัสเคียร์ช่วยเหลือเยนนิเฟอร์ได้สำเร็จ เขากลับหายตัวไป โดยทิ้งเอาไว้เพียงกีตาร์คู่ใจของเขาเท่านั้น และเรื่องราวใน อี พี นี้มันจะเป็นแบบไหน หากพร้อมแล้วผมก็ต้องขอให้เพื่อนๆช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และก็คอมเมนต์เข้ามาคนละหนึ่งคอมเมนต์อย่างเช่นเคยด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไป เอาละครับ ตอนนี้หากพร้อมแล้ว เราไปดูเนื้อหาใน อี พี ที่ห้ากันเลยครับ เรื่องราวใน อี พี ที่ห้า เปิดมาที่หญิงสาวนักเวทคนหนึ่งที่มีชื่อว่าลีเดีย เธอถูกส่งมาทำงานอะไรบางอย่าง เธอลงมาในคุกใต้ดินของเมืองซินทรา เพื่อมาหานักโทษชายคนหนึ่งซึ่งเขามีชื่อว่าเรนส์ เขาถูกราชินีคารันเทจองจำอยู่ในคุกนี้มาสิบปีแล้ว โทษฐานที่เขานั้นไปทำความผิดอะไรบางอย่าง แถมเรนส์ก็ยังเป็นผู้วิเศษที่มากฝีมือนอกคอกอีกด้วย บัดนี้ลีเดียได้มาปลดปล่อยเขา เพื่อที่จะให้เขารับงานตามล่าตัวเจ้าหญิงเซรีและบอกว่าราชินีคารันเทตายไปแล้ว เหลือเพียงแต่ทายาทคนเดียวของเธอเท่านั้นที่หนีรอดไปได้ เธอพูดว่าสายของข้ารายงานเข้ามาว่าเจอนางล่าสุดในตลาดนอกเมืองซอสเดน ตอนนี้มีเพียงแต่เปลวเพลิงสีขาวเท่านั้นที่ออกล่านางอยู่ หากคนอื่นรู้ก็จะตามล่านางเช่นกัน ฉะนั้นเราต้องไปถึงตัวนางก่อน เพื่อเตรียมการโยนไม้อีกท่อนหนึ่งเข้ากองไฟให้มันจบๆ ซึ่งเลนส์เมื่อได้ยินแบบนั้นก็ตอบไปทันทีว่า อิสรภาพของข้าแลกกับการเป็นนักล่าค่าหัวให้กับนิฟการ์ดอย่างนั้นหรอ ข้าไม่สนใจเรื่องเทพจอมปลอมของนิฟการ์ดหรอกนะ และเขาก็จะไม่ทำมัน แต่ลีเดียกลับบอกมาว่า โชคดีที่เราไม่ได้ทำงานให้กับนิฟการ์ด ซึ่งเมื่อเลนส์ได้ยินแบบนั้นก็ตอบตกลงทันที ซึ่งเราก็ยังไม่แน่ใจว่าใครกันแน่ ที่ส่งลีเดียมาปล่อยเลนส์เพื่อให้ออกล่าซิลีและหลังจากที่เขาถูกปล่อยตัวออกมาจากคุกแล้ว เลนส์ก็ได้มาโกนหนวดโกนเคราของเขา และก็พร้อมที่จะออกล่าในทันที โดยเป้าหมายแรกของเขานั้นก็คือจัสเคียที่กำลังเล่นดนตรีอยู่ในบาร์ ในคืนที่เขาช่วยเหลือเยนนิเฟอร์ขึ้นเรือ เลนส์ก็ได้มานั่งเฝ้าเขาอยู่ที่นั่นเรียบร้อยแล้ว และก็เป็นเขาคนนี้แหละที่เข้าไปจัดการจัสเคียจนหายตัวไป เหมือนกับที่เราได้เห็นไปแล้วใน อี พี ก่อน ส่วนทางด้านเยนนิเฟอร์ก็ไม่ยอมลงเรือไปกับเคีย เธอได้ลงมาจากเรือแล้วก็ออกตามหาจัสเคียในทันที ฝั่งจัสเคียที่โดนจับตัวมาได้ เขาก็ถูกมัดมือเอาไว้กับเก้าอี้ และเลนส์ก็ได้เรียกไฟออกมาจากนิ้วมือของเขาเพื่อให้จัสเคียดู เพื่อขู่และค้นหาเบาะแสอะไรบางอย่างจากเขา และนี่ก็ทำให้เรารู้ว่าเลนส์นั้นเป็นผู้ที่มีพลังพิเศษสามารถใช้ไฟอัคคีได้อย่างยอดเยี่ยม สลับภาพตัดมาที่แกรอในห้องทำงานของอิสทริกหลังจากที่เขาได้วับมาจากเคโมเลนมาโผล่ที่นี่แล้วเขาก็ได้แนะนำตัวให้กับอิสทริกว่าทริสส่งเขามาที่นี่เพื่อให้อิสทริกช่วยเหลือเขาเรื่องเสาหินแกรอก็ขอให้อิสทริกพาเขาไปหาข้อมูลของเสาหินสเตลล่าไซที่อยู่ไม่ไกลจากนอกเมืองซินทราฝั่งอิสทริกเมื่อได้ยินแบบนั้นก็บอกไปทันทีว่านั่นมันเป็นหนึ่งในเสาหินที่เก่าแก่ที่สุดในมหาทวีปเลยนะแกรอก็บอกว่าตอนนี้มันได้หักลงแล้วในระหว่างการเข้ายึดเมืองซินทราตอนนี้ได้มีพวกอสูรสายพันธุ์ใหม่ได้ออกมาจากมันจำนวนมากข้าคิดว่าพวกมันน่าจะอยู่ใต้ดินแถวนั้นมานานหลายปีแล้วเพราะลักษณะของพวกมันกลายพันธุ์ไม่เหมือนกับตัวอื่นๆแต่ฝั่งเอสทริกเมื่อได้ยินแบบนั้นก็หัวเราะออกมาทันทีแล้วก็บอกไปว่าข้าไม่ค่อย get มุกของท่านสักเท่าไหร่แต่ก็ขอให้คะแนนความสร้างสรรค์ของท่านนะรู้ใช่ไหมว่าสิ่งที่ท่านพูดมานั้นมันบ้าแค่ไหนเอสทริกนั้นก็ยังไม่เชื่อว่ามันจะเป็นเรื่องจริงจนกระทั่งแกรอได้นำเอาหัวของอสูรที่เขาได้เอามาด้วยวางลงบนพื้นนั่นจึงทำให้เอสทริกถึงกับตกใจและก็รีบยอมรับในเรื่องทั้งหมดทันทีจากนั้นทั้งสองก็ได้เดินทางออกไปจากเมืองซินทราเพื่อหาคำตอบของเสาหินสเตลล่าไซนั้นทันทีระหว่างทางทั้งสองก็ได้คุยกันไปด้วยเอสทริกนั้นก็ไม่เข้าใจเลยก็ถามเกลอไปว่าเสาหินนั้นมีตั้งหลายร้อยหลายพันทำไมท่านถึงคิดว่าเป็นเสาหินอันนี้ซึ่งเกลอก็ตอบไปตามตรงว่าเพราะว่าเสาหินนี้มันเป็นเสาหินเดียวที่มันหักยังไงล่ะเอสทริกก็ยังงงว่าต้องใช้พลังมากมายมหาศาลขนาดไหนถึงจะทำลายเสาหินนั้นลงได้แล้วพลังแบบไหนกันถึงสามารถทำเช่นนั้นได้แต่เกลอก็ไม่ยอมบอกว่าเป็นฝีมือของซิลีเขาได้เก็บเรื่องนี้เอาไว้เป็นความลับเขาแค่ย้อนกลับไปถามเอสทริกว่าเจ้าเป็นผู้เชี่ยวชาญนี่เจ้าน่าจะมีคำตอบนี้ให้กับข้าไหนลองบอกข้ามาซิว่าพลังแบบไหนที่สามารถทำแบบนี้ได้เอสทริกก็ถึงกับไปไม่เป็นเหมือนกันที่ได้ยินเกลอถามมาแบบนั้นและในระหว่างทางก่อนที่จะถึงที่หมายทั้งคู่ก็ได้ถูกทหารนิฟการ์ดสองนายเรียกตัวในข้อหาบุกรุกถึงแม้เอสทริกจะอ้างว่าเขานั้นเป็นนักโบราณคดีที่ทำงานให้กับฟินจีลาแต่ทว่าทหารนิฟการ์ดนั้นก็ไม่สนใจและก็กระชากคอเสื้อของเอสทริกอย่างจังนั่นก็ทำให้เกลอหงุดหงิดและก็เข้ามาจัดการทหารบนหลังม้าคนนั้นทันทีและทหารอีกคนหนึ่งที่เห็นแบบนั้นก็ชักดาบออกมาจะจัดการกับเกลอแต่เอสทริกก็ใช้พลังเวทของเขาจัดการไปแทนจากนั้นเขาก็ได้พูดกับเกลอไปอีกว่าไม่ใช่ว่าข้าสู้ไม่เป็นเพียงแต่ข้าแค่ไม่อยากจะสู้ก็เท่านั้นและนั่นก็ทำให้เกลอกับเอสทริกเริ่มที่จะเข้ากันมากขึ้นและทั้งสองก็ได้เดินทางมุ่งหน้ากันต่อไป และภาพก็ตัดกลับมาที่เคมอเลน เจ้าหญิงซิลีที่กำลังฝึกซ้อมอยู่อย่างหนักอยู่ท่ามกลางหิมะ ทริสก็ได้มาตามเธอให้ไปฝึกเวทมนต์ โดยบอกว่าการฝึกเวทมนต์จะเหมาะกับเจ้า มากกว่าการจับดาบสู้แบบพวก witcher แบบนี้ แต่ซิลีก็ดูจะพอใจที่ได้ฝึกการต่อสู้แบบนี้มากกว่า จึงขอให้ทริสกลับไปก่อนและเธอจะตามไป ส่วนทางด้านของวีซีเมีย เขาก็เดินเข้ามาหารือกับทริส เรื่องที่ซิลีนั้นมีสายเลือดของบรรพบุรุษ และนั่นก็สามารถสร้าง witcher คนใหม่ๆเพิ่มขึ้นมาอีกได้ แต่ทว่าทริสกลับไม่เห็นด้วยที่จะเอาซิลีมาเป็นเครื่องมือให้กับวีซีเมียในตอนที่เขากำลังสิ้นหวังแบบนี้ แต่วีซีเมียก็บอกไปว่าเขาไม่ได้สิ้นหวัง แต่เขากำลังมีความหวังต่างหาก เขาบอกว่าถ้าเจ้าข้าและซิลีร่วมมือกัน เรามีโอกาสที่จะทำได้ทำในสิ่งที่ยิ่งใหญ่ มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญที่เจ้ากับซิลีมาอยู่ที่นี่ ซึ่งเมื่อทริสได้ยินแบบนั้นก็คิดอยู่พักใหญ่แล้วก็บอกไปว่า หากเราจะทำมันจริงๆนางต้องยินยอมเท่านั้น นางต้องเป็นคนตัดสินใจว่าจะทำมันหรือไม่ ซึ่งนั่นก็ทำให้วิซิเมียดีใจเป็นอย่างมาก ความหวังที่จะได้เห็นเผ่าพันธุ์วิเชอร์กลับมารุ่งโรจน์นั้นอยู่แค่เอื้อมแล้ว แต่สลับภาพกลับมาทางเยนนิเฟอร์ เธอได้เดินเข้าไปจ้างหญิงโสเภณีคนหนึ่ง ให้เข้าไปดูในคุกของเมืองนี้ และตามหาคนที่มีชื่อว่าจัสเคีย โดยเยนนิเฟอร์ได้จ่ายเงินให้กับเธอครึ่งหนึ่งก่อน และจะจ่ายให้อีกครึ่งหนึ่งตอนที่เธอกลับมาบอก และหญิงคนนั้นก็เริ่มทำตามที่เธอสั่งทันที เยนนิเฟอร์นั้นไม่ยอมขึ้นเรือเพราะว่าเป็นห่วงจัสเคีย เธอจึงพยายามจะตามหาจัสเคียให้จนได้ ในระหว่างที่เธอกำลังรออยู่นั้น เธอก็ได้เห็นแม่ลูกคู่หนึ่งที่กำลังโดนจับแยกจากกัน ด้วยความสงสารและอยากจะช่วย เยนนิเฟอร์จึงพยายามไล่คาถาอยู่ห่างๆ เพื่อที่จะช่วยเหลือแม่ลูกสองคนนั้น แต่ทว่ามันกลับไม่เป็นผล เพราะว่าเธอไม่เหลือพลังอีกแล้ว และในตอนนั้นก็มีเสียงของแม่มดจากในกระท่อมกลางป่า พูดเข้ามาในหัวของเธอ เพื่อหลอกล่อเยนนิเฟอร์ โดยบอกว่าหากอยากจะได้พลังกลับคืน ก็เพียงแค่ร้องขอมาเท่านั้น แต่เยนนิเฟอร์ก็ยังคงปฏิเสธ สุดท้ายเธอก็ไม่สามารถช่วยเหลือแม่ลูกสองคนนั้นได้ และแล้วโสเภณีคนนั้นก็เข้ามาขัดจังหวะ เธอมาบอกว่าไม่เจอใครที่มีชื่อว่าจัสเคียเลย และเธอก็ได้พูดแนะนำเยนนิเฟอร์ไปว่า หากจะตามหาผู้ชายแล้วล่ะก็ เมื่อเราคิดไม่ออกว่าจะต้องไปตามหาที่ไหน จะต้องไปตามหาที่แรกที่เราได้เจอกับเขา คำพูดนั้นมันก็ทำให้เยนนิเฟอร์นึกอะไรบางอย่างขึ้นได้ และภาพก็ตัดมาที่จัสเคีย ตอนนี้กำลังโดนทรมานอย่างหนักจากเรนส์เพื่อรีดหาความจริงที่อยู่ของเกลอและเซลี โดยเรนส์นั้นบอกว่าสิ่งที่จัสเคียนำมาแต่งเป็นเพลงนั้น เล่าถึงเรื่องราวการเดินทางของเกลอแทบทั้งหมด นั่นมันจึงทำให้เขาคิดว่าจัสเคียนั้นต้องรู้จักที่อยู่ของเกลออย่างแน่นอน แต่จัสเคียก็ยังคงยืนยันและตอบไปตามตรง ว่าเขานั้นไม่รู้เลยจริง ๆ เขาบอกว่าเกลอนั้นทิ้งเขาไปนานแล้ว และก็ไม่ได้เจอกันมาหลายปีแล้วด้วย แต่ทันใดนั้นในขณะที่จัสเคียกำลังแย่ เยนนิเฟอร์ก็เดินตรงเข้ามาตรงนั้น และตีเนียนว่าเป็นเมียของจัสเคียที่กำลังเมาเหล้าอยู่ เลนส์ที่เห็นแบบนั้นก็พยายามไล่ให้เธอออกไป โดยบอกว่าข้าไม่อยากจะทำลายผู้หญิงออกไปซะ แต่เธอก็ยังคงดื้อตีเนียนอยู่ที่นั่นต่อ ซึ่งจัสเคียเองก็พยายามอยากจะให้เธอออกไปด้วยเช่นกัน เพราะเขารู้ว่าเยนนิเฟอร์นั้นไม่มีพลังวิเศษอีกแล้ว แต่เมื่อไล่ยังไงเธอก็ไม่ยอมไป สุดท้ายเลนส์ก็โมโห จึงจับเยนนิเฟอร์เอาไว้และเรียกเปลวไฟของเขาออกมาจากปลายนิ้ว เพื่อที่จะจัดการกับเยนนิเฟอร์ แต่เยนนิเฟอร์นั้นก็เตรียมตัวเอาไว้อยู่แล้ว เธอได้อมเหล้าเอาไว้ในปาก และเธอก็พ่นเหล้านั้นใส่ไปที่หน้าของเลนส์ทันทีที่มันเสกไฟของมันออกมาทำให้ไฟนั้นลุกไหม้บนใบหน้าของมันอย่างจังจนแสบปวดแสบร้อนไปหมด และนั่นก็ทำให้เยนนิเฟอร์ได้จังหวะนำตัวของจัสเคียนหนีออกมาได้ในที่สุด ตัดภาพกลับมาที่แกลอและเอสริก ตอนนี้พวกเขาได้เดินทางมาถึงยังเสาหินนั้นแล้ว และพวกเขาก็ต้องประหลาดใจ เมื่อได้มาเห็นรอยแตกขนาดใหญ่ที่เกิดขึ้นอยู่ตรงนั้น จุดเกิดเหตุที่เจ้าหญิงซิลีกรีดร้อง จนเกิดเป็นรอยแยกขนาดใหญ่และเสาหินหักลงไป อย่างที่เราได้เห็นไปแล้วในซีซั่นที่หนึ่งอิสริกที่เห็นแบบนั้นก็พูดขึ้นทันทีว่า ต้องใช้เวลาสึกกร่อนหลายชั่วอายุคน ถึงจะสามารถสร้างรอยบิ่นให้กับเสาสเตลล่าไซได้ นี่มันคือความรู้ใหม่ของวิทยาศาสตร์ มันย้อนแย้งกับความรู้เก่าที่เราเคยมีกัน นี่มันเปลี่ยนทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะ เพราะว่าเขาไม่เข้าใจว่าอะไรที่สามารถทำลายเสาหินสเตลล่าไซพังขนาดนี้ได้ แกรอก็บอกกับเอสริกไปว่าข้าคิดว่าเราต้องเจอร่องรอยหรือว่ากระดูกอะไรสักอย่าง เพราะงั้นข้าจึงจำเป็นจะต้องลงไปในนั้น อิสริกก็ขอลงไปกับเขาด้วย และภาพก็ตัดกลับมาที่คิโมเลน เจ้าหญิงซิลีที่กำลังนั่งอยู่บนโต๊ะอาหาร และแล้ววีซิเมียก็เดินเข้ามาพูดคุยกับเธอด้วย และก็บอกว่าข้ามีอะไรบางอย่างจะให้เจ้าดู และก็พาซิลีเดินไปในห้องทดลอง ระหว่างทางเขาก็เล่าว่า ตอนการรวมกันของสองจักรวาลนั้นไม่ได้มีเพียงแค่เอลฟ์มนุษย์และคนแคระแต่ว่าพวกของอสูรได้รวมเข้ามาด้วย ผู้วิเศษจึงใช้อสูรเหล่านั้นเป็นเครื่องมือ พยายามจะใช้มันเพื่อครองโลก และแน่นอนว่าพวกอสูรเหล่านั้นมันทำลายทุกสิ่ง จากนั้นเมื่อ สามร้อย ปีก่อน ผู้วิเศษก็หันกลับมาใช้มนุษย์ กลายพันธุ์ให้กับพวกเขาด้วยยา ให้พวกเขาเร็วขึ้นแข็งแกร่งขึ้น เก่งพอที่จะฆ่าพวกอสูรเหล่านั้นได้ ซึ่งก็เป็นพวกวิเชอร์ยังไงล่ะ วิเชอร์ได้ช่วยเหลือพวกมนุษย์จากการสูญพันธุ์ และเจ้ารู้ไหมว่าทำไมพวกเราถึงเหลือน้อยลงเต็มทีสาวน้อยซิลีก็จ้องไปที่วีซิเมียด้วยความสงสัย ฝั่งวีซิเมียก็บอกไปอีกว่า ในตอนที่เคโมเลนล่มสลาย สารก่อให้เกิดการกลายพันธุ์ของวิเชอร์ก็ถูกทำลายไปด้วย และข้าก็คิดว่าเจ้าจะช่วยได้ในเรื่องนี้ ซึ่งซิลีเมื่อได้ยินแบบนั้นก็ยิ่งงงไปใหญ่ แต่เธอก็ไม่ได้พูดอะไร และวีซิเมียก็ถามเธอไปอีกว่า เจ้าเคยได้ยินชื่อของดอกไม้เฟรนเวทไหม พร้อมกับพาเธอมาดูดอกไม้นั้น เขาบอกว่าเจ้านี่มันคือดอกไม้โบราณ เติบโตได้เพียงในสถานที่เดียว ในที่ที่มีเลือดของบรรพบุรุษเท่านั้น ฝั่งซิลีเมื่อเห็นดอกไม้นั้นเธอก็บอกไปว่า ดอกไม้พวกนี้มันขึ้นเต็มไปหมดในสถานที่ฝึกซ้อมของข้า ซึ่งนั่นก็ทำให้เธอเข้าใจในทันที เพราะว่าเลือดของเธอมันจึงทำให้ดอกไม้เหล่านี้งดงามได้ และมันก็ทำให้เธอเข้าใจไปโดยปริยาย ว่าเธอนั้นมีสายเลือดของบรรพบุรุษ แต่ทว่าสายเลือดของบรรพบุรุษนั้นมาจากเอลฟ์ เธอเลยถามวีซิเมียไปด้วยความสงสัยว่ามันจะเป็นไปได้ยังไง ท่านยายของข้าท่านเกลียดพวกเอลฟ์นะ ฝั่งวีซิเมียเองก็ตอบไปว่า บางครั้งความเกลียดชัง ก็อาจจะเกิดมาจากข้างในที่เปลี่ยนแปลงอะไรไม่ได้ทำให้ซิริเริ่มสงสัย ว่าเธอนั้นอาจจะมีสายเลือดของบรรพบุรุษเอลฟ์อยู่ในตัวก็ได้ ฝั่งวีซิเมียก็ยังพูดต่อไปอีกว่า สิ่งชั่วร้ายรอเราอยู่ข้างนอกนั้น และยาที่ทำมาจากเลือดของเจ้า เราอาจจะปกป้องอนาคตของเราได้นะ ฝั่งซิริก็ถามไปด้วยความไร้เดียงสา ว่าท่านมั่นใจไหมว่ามันจะได้ผล เวซิเมียก็ตอบไปตามตรงว่าข้าก็ไม่มั่นใจซิริก็คิดอยู่พักใหญ่และเธอก็ตอบตกลง ซึ่งนั่นก็ทำให้เวซิเมียดีใจเป็นอย่างมาก เพราะเขาก็ไม่คาดหวังว่าซิรินั้นจะยอมช่วยเขาซิริยังบอกต่อไปอีกว่า มีข้อแม้อยู่เพียงอย่างเดียวเท่านั้น ท่านต้องใช้มันกับข้าเป็นคนแรก ซึ่งเมื่อเวซิเมียได้ยินแบบนั้น ภาพในอดีตเก่าๆที่เขาเคยใช้มันกับเกลอและคนอื่นๆ ก็ผุดขึ้นมาในหัวของเขาทันที และเขาก็ตอบซิริไปอย่างเด็ดขาดว่าจงลืมมันซะ และก็เดินไปจากที่นั่นทันที เพราะว่าเขารู้ว่ามันทรมานขนาดไหน กว่าที่จะผ่านกระบวนการการมาเป็น Witcher ได้ เขาจึงไม่อยากจะให้ซิริได้รับรู้ถึงความเจ็บปวดนั้น เพราะเขาแค่อยากจะได้เลือดของซิริมาผสมยาก็เท่านั้น เขาบอกไปว่าพวกเราใส่ใจเจ้า เพราะว่าเจ้าเป็นเด็กของเกลอ เจ้าก็เหมือนกับพวกของเรา และจะไม่ยอมทำในสิ่งที่ซิริร้องขอเด็ดขาด แต่ฝั่งซิริก็ยังไม่ลดละความพยายาม เธอรีบเข้ามาขอร้องวีซิเมีย ใช้ยานั้นกับเธอเป็นคนแรก โดยบอกว่าข้าอยากจะช่วยท่านจริงๆ มันเป็นชะตากรรมของข้า วีซิเมียเมื่อได้ยินแบบนั้นจึงยอมใจอ่อน ตัดสลับภาพกลับมาที่รอยแยกของเสาสเตลล่าไซต์แกลอและเอสตริกก็ได้ไปสำรวจดูข้างใต้นั้น แต่เมื่อสำรวจก็ไม่พบรังของพวกอสูรเลยแม้แต่น้อย และไม่พบร่องรอยอะไรของพวกมันเลยทั้งสิ้น ไม่พบหลักฐานว่าพวกมันเคยอยู่ที่นี่มาก่อน ตอนนั้นเอสตริกจึงพูดว่าเหล่านักวิทยาศาสตร์เคยสันนิษฐานเอาไว้ว่าเสาหินเหล่านี้เป็นรอยแผลจากการรวมกันของสองจักรวาล เป็นร่องรอยของการปะทะ ลองคิดดูสิพวกอสูรไม่เคยอยู่ในแดนนี้มาก่อน จนกระทั่งการชนกันของสองจักรวาล สายพันธุ์ทั้งหมดถูกแยกอยู่คนละโลก จนกระทั่งการถูกหลอมรวมกันเป็นหนึ่ง และการรวมกันของสองจักรวาลก็ต้องใช้สองสิ่ง คือพลังงานอันมหาศาล และตัวนำเพื่อส่งพลังนั้น และทีนี้หากว่าเสาหินพวกนี้ไม่ใช่จุดปะทะล่ะ แต่เป็นเพียงแค่ตัวนำส่งพลังเท่านั้น ซึ่งเขากำลังพยายามจะสื่อว่า หากว่าเสาหินเหล่านี้เป็นเหมือนแค่ประตู เพื่อเอาไว้เปิดไปอีกมิติหนึ่งเท่านั้น และการที่จะเปิดประตูนั้นก็ต้องใช้พลังงานมหาศาล แต่แกลอก็ยังคงไม่เชื่อในการสันนิษฐานของอิสริก เพราะเขามองว่ามันเพ้อเจ้อจากนั้นพวกเขาก็พากันสำรวจต่อไป สลับภาพตัดกลับมาที่เคมอเรนในห้องทดลองและเล่นเล่แปรธาตุตอนนี้ทริสก็ได้ทำการทดลองเลือดของซิลีเธอได้นำมันมาผสมกับสารเคมีชนิดอื่นๆเพื่อทำสารก่อให้เกิดการกลายพันธุ์ของ Witcher หลังจากที่ทดลองไปสักพักและมันก็ได้ผลจริงๆด้วยวีซีเมียที่เห็นแบบนั้นก็ดีใจมากส่วนทางฝั่งซิลีก็ตื่นเต้นเช่นกันและเธอก็ขอไปเตรียมตัวในการทดลองต่อไปแต่ทางฝั่งทริสเมื่อรู้ว่าซิลีนั้นจะขอเป็นคนทดลองเป็นคนแรกเธอก็รู้สึกโมโหวีซีเมียเป็นอย่างมากที่อนุญาตให้ซิลีทำแบบนั้น แต่ภาพกลับมาที่เยนนิเฟอร์หลังจากที่ช่วยจัสเคียออกมาได้แล้วตอนนั้นจัสเคียก็บอกกับเธอว่าคนที่จับเขามานั้นพยายามจะตามหาแกลอแต่เขาก็ไม่รู้ว่าจะตามหาไปทำไมจากนั้นจัสเคียก็ขอให้เยนนิเฟอร์เปิดประตูมิติเพื่อที่จะพากันหนีไปจากที่นี้แต่เยนนิเฟอร์ก็พูดย้ำไปอีกว่าเจ้าลืมไปแล้วหรอไม่มีพลังวิเศษอีกแล้วจากนั้นก็มีชาวบ้านกลุ่มหนึ่งเข้ามาหาเรื่องพวกเขาซึ่งพวกนั้นน่าจะรู้ว่าเยนนิเฟอร์นั้นมีค่าหัวจัสเคียจึงให้เยนนิเฟอร์หนีไปอีกทางหนึ่งส่วนตัวเขาก็จะล่อคนพวกนั้นไปอีกทางเยนนิเฟอร์ได้รับการช่วยเหลือจากหญิงโสเภณีคนเดิมได้กวักมือให้เยนนิเฟอร์ไปหลบอยู่ในที่พักของเธอเมื่อเยนนิเฟอร์ตามหญิงโสเภณีนั้นเข้าไปกลับกลายเป็นว่าเธอนั้นโดนหลอกมีทหารรอดักจับเธอเอาไว้อยู่ข้างในนั้นเพราะว่าหญิงโสเภณีคนนั้นก็อยากได้เงินค่าหัวของเยนนิเฟอร์เช่นกัน แต่สลับกลับมาที่เคโมเลนอีกครั้งทริสก็พยายามกล่อมและเตือนสติซิลีให้คิดดีๆถึงการทดลองเพื่อจะกลายพันธุ์เป็น Witcher ซิลีก็สองจิตสองใจและกำลังดูสิ้นหวังเธอบอกว่าจริงๆแล้วเธอแค่อยากจะรู้ว่าตัวตนที่แท้จริงของเธอนั้นเป็นใครกันแน่ฝั่งทริสเมื่อได้ยินแบบนั้นจึงบอกไปว่าบางทีอาจจะมีวิธีอื่นที่อาจจะรู้ที่มาของพลังของเจ้ามันมีคำเรียกง่ายๆว่าห้วงแห่งวิญญาณมันจะช่วยให้ข้าเข้าไปในส่วนที่ลึกที่สุดในจิตใต้สำนึกของเจ้าและดูว่าในนั้นมีอะไรซ่อนอยู่บ้างความทรงจำทางพันธุกรรมของเจ้ามันอาจจะบอกได้ว่าเจ้านั้นคือใครกันแน่หรือว่าเจ้านั้นมาจากไหนมันไม่อันตรายสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือเราทั้งสองนั้นต้องเชื่อใจกันจึงจะสามารถเข้าไปในส่วนที่ลึกที่สุดในจิตใต้สำนึกได้ซิลีที่ได้ยินแบบนั้นก็ตกลงเธอได้นอนลงไปบนตักของทริสจากนั้นทริสก็ได้เสกคาถาอะไรบางอย่างและทั้งสองก็ได้หลุดเข้าไปในห้วงจิตใต้สำนึกของซิลีทั้งคู่ได้เห็นภาพในอดีตในความทรงจำของซิลีผู้คนมากมายที่ได้ผ่านเข้ามาในชีวิตของเธอได้มาโผล่ในสถานที่แห่งนี้ทั้งหมดทั้งสองเดินดูไปเรื่อยๆจนมาเจอกับเคียร์แม่ทัพของนิฟการ์ดที่จ้องมองมาที่ซิลีอยู่แบบนั้นซึ่งนั่นมันก็ทำให้ซิลีตกใจกลัวเป็นอย่างมากแต่ทริสก็พยายามบอกให้เธอใจเย็นๆเอาไว้ โดยบอกว่าไม่ต้องกลัวไปหรอกมันไม่มีอะไร นี่มันไม่ใช่ความจริง เป็นแค่ส่วนที่ลึกที่สุดในจิตใต้สำนึกของเจ้าก็เท่านั้น ทั้งสองจึงได้พากันเดินทางต่อไป และในตอนนั้นก็มีเสียงผู้หญิงคนหนึ่งพูดกับซิลีว่า พวกเราอยู่ตรงนี้มาโดยตลอด และคนที่พูดนั้นก็คือเจ้าหญิงพาเวต้าแม่ของซิลีนั่นเอง ทั้งสองได้จ้องมองหน้ากันอยู่แบบนั้น และนั่นก็ทำให้ทริสตกใจเป็นอย่างมาก เพราะว่าสองแม่ลูกนั้นสามารถสื่อสารกันได้ ซึ่งมันไม่ควรที่จะเป็นแบบนี้ เธออุทานขึ้นทันทีว่ามันไม่ควรที่จะเป็นแบบนี้ จากนั้นกลุ่มเหล่า Witcher ก็ได้มายืนรวมกันและก็ร้องเรียกซิลีว่าถึงเวลาที่ต้องกลับบ้านแล้ว ทุกอย่างดูสับสนวุ่นวายไปหมด แต่ซิลีก็ยังเลือกที่จะเดินหน้าต่อ ทั้งสองได้เดินตรงเข้าไปตรงทางเดินแห่งหนึ่ง ทริสเองก็เริ่มสงสัย และก็พูดออกมาอย่างมึนงงว่ามันไม่ควรที่จะเป็นแบบนี้ และพวกเขาก็ได้มาเจอกับพ่อแม่ของซิลีตอนนี้ดูเหมือนทั้งสองจะดูเป็นกังวลมาก พ่อของซิลีก็พูดกับพาเวต้าแม่ของซิลีว่า พวกเขาจะฆ่านางหากว่าพวกเขารู้ ฝั่งพาเวต้าเองก็บอกไปว่า มันก็เป็นแค่คำพยากรณ์อาจจะไม่ใช่ความจริงก็ได้ ดูเหมือนว่าตอนนี้พวกเขากำลังคิดหนัก เพราะว่าจะมีใครบางคนมาทำร้ายซิลีในตอนเด็ก ดูนี่พ่อของซิลีจึงสั่งให้พาเวต้าเตรียมตัว พวกเขาจะพาซิลีหนีขึ้นเรือไปจากที่นี่คืนนี้ ซึ่งซิลีที่มองดูอยู่ก็พูดขึ้นว่า นี่มันเป็นคืนที่พวกเขาตายในทะเล แต่หลังจากที่เธอพูดจบ พาเวต้าก็หันมาจ้องหน้าซิลีทันที นั่นก็ยิ่งทำให้ทริสตกใจกลัวเป็นอย่างมาก เธอมั่นใจแล้วว่าพาเวต้านั้นมองเห็นซิลีจริงๆ เธอจึงรีบบอกกับซิลีว่าเราต้องออกไปจากที่นี่เดี๋ยวนี้ หลังจากที่ออกมาจากห้องนั้นได้แล้ว ก็มีเสียงอะไรบางอย่างดังขึ้นอีกครั้ง โดยพูดกับทั้งสองว่าเจ้าเป็นตัวอะไรกันแน่ และซิลีก็พยายามเดินตามเสียงนั้นไป จนทั้งสองได้วาร์ปออกมาอยู่ในป่าแห่งหนึ่ง ที่บนพื้นดินเต็มไปด้วยดอกไม้เฟรนเวด และภาพก็ตัดกลับมาที่เหตุการณ์ของเกลอและเอสทริกหลังจากที่สำรวจอยู่นาน และเอสทริกที่ดูบันทึกต่างๆ เขาก็มั่นใจ ว่านี่มันไม่ใช่การรวมกันของสองจักรวาล อย่างน้อยก็ไม่ใช่อย่างที่เราเคยเข้าใจมาโดยตลอด โลกทั้งสองไม่ได้หลอมเข้าด้วยกัน มันปะทะกันจริงและก็แยกออกจากกันอีกครั้ง และโลกใบนั้นก็ยังอยู่ข้างนอกนั่นที่ไหนสักแห่ง และเสาหินพวกนี้ก็เหมือนกับเป็นประตูสู่ทั้งสองโลก และนั่นมันก็ทำให้เกลอเห็นด้วยเป็นอย่างยิ่ง เขาบอกว่าถ้าอย่างนั้นพวกอสูรที่เราเจอ มันก็ไม่ใช่อสูรสายพันธุ์ใหม่ เพียงแต่ว่ามันเพิ่งมาถึงที่นี่เท่านั้น โดยผ่านเสาหินที่เป็นประตูเข้ามาที่นี่ ตอนนี้ปริศนาทุกอย่างกำลังจะเริ่มเปิดเผยแล้ว จากนั้นเอสติกก็ถามเกโลไปด้วยความสงสัย ว่าท่านรู้ได้ยังไงว่าแท่งหินกับพวกปีศาจเหล่านี้มันเกี่ยวข้องกัน แถมยังเจาะจงที่จะมาที่แท่งหินแท่งนี้อีกด้วย ซึ่งเกโลเองก็ยังไม่บอกเขาเลยย้อนถามไปว่า แล้วเจ้าล่ะมาทำอะไรที่ซินทรา เจ้ามาศึกษาเสาหินหรือว่ามาช่วยพวกเอลฟ์ สุดท้ายแล้วเอสตริกจึงยอมสารภาพ ว่าที่ข้ามาเมืองซินทราแห่งนี้ จริง ๆ แล้วข้ามาเพื่อตามหาผู้หญิงคนหนึ่ง นางมีชื่อว่าเยนนิเฟอร์ ซึ่งเมื่อเกโลได้ยินแบบนั้นก็ตกใจเป็นอย่างมาก เขารีบถามเอสตริกเพื่อให้มั่นใจ ว่าเยนนิเฟอร์แห่งวินเกอร์เบิร์กน่ะหรอ เจ้ารู้จักกับนางได้ยังไงกัน แต่เมื่อเกโลมองไปที่ตาของเอสตริก เขาก็รู้ทันทีว่าเอสตริกนั้นก็รักเยนนิเฟอร์เช่นกัน เอสตริกก็ยังคงสารภาพว่าข้ารักนางมาแสนเนิ่นนาน และตอนนี้ข้าก็ยังคงรักอยู่ แล้วเจ้าล่ะรู้จักนางได้ยังไงกัน เกโลที่ได้ยินแบบนั้นก็ไม่รู้จะตอบยังไง และนั่นมันก็ทำให้อิสริกรู้เช่นกัน ว่าแกลอนั้นก็รักเยนนิเฟอร์เหมือนกับเขา ทั้งสองต่างจ้องมองหน้ากันอยู่แบบนั้นโดยที่ไม่รู้จะพูดยังไงต่อ และแล้วอิสริกก็บอกว่าหลังจากที่เกิดเรื่องกับนางที่ซอสเดน และเรื่องราวที่เกิดขึ้นในอเลทูซาข้าคิดว่านางจะหนีมาหลบอยู่ที่เมืองซินทราแห่งนี้ซะอีก และนั่นก็ทำให้แกลอรู้ว่าเยนนิเฟอร์นั้นยังมีชีวิตอยู่ เขาดูตกตะลึงเป็นอย่างมาก เพราะเขาคิดว่าเยนนิเฟอร์นั้นตายไปแล้วตั้งแต่ศึกที่ซอสเดน ตัดสลับภาพกลับมาที่ซิลีและทริส ทั้งคู่ก็ยังคงอยู่ในจิตใต้สำนึกของซิลีจนได้มาเจอกับหญิงสาวชาวเอลฟ์คนหนึ่งที่บาดเจ็บและอุ้มลูกน้อยของเธออยู่ที่นั่น ทริสก็ได้ถามซิลีไปว่าจะรู้จักนางไหมซิลีก็ตอบว่าข้าไม่รู้ และในตอนนั้นหญิงสาวชาวเอลฟ์อยู่ๆเธอก็พูดขึ้นมาว่าข้าจะเล่าเรื่องนักรบเอลฟ์ให้เจ้าฟัง ที่สร้างมาเพื่อให้ฆ่ามนุษย์ที่รุกรานพวกเอลฟ์มนุษย์ที่นางหลงรัก แต่แล้วเอลฟ์คนนั้นก็ปวดแผล จนเธอไม่สามารถเล่าต่อได้ ทริสที่เห็นแบบนั้นจึงเข้าไปเพื่อช่วยรักษาให้ และเอลฟ์คนนั้นก็ยังพูดขึ้นอีกว่า เจ้าควรจะรวมเผ่าพันธุ์เราให้เป็นหนึ่ง และตอนนี้เจ้ากำลังจะทำลายมัน หลังจากที่เอลฟ์คนนั้นพูดจบ เธอก็ได้หันกลับมาบีบคอทริสอย่างจัง ทริสก็พยายามลองเรียกให้ซิลีช่วย หญิงเอลฟ์คนนั้นก็ยังพูดกับซิลีไปอีกว่าธิดาแห่งสายเลือดของบรรพบุรุษธิดาแห่งความมืด เวลานั้นใกล้เข้ามาแล้ว โลกจะล่มสลายในความหนาวเย็น และจะเกิดใหม่จากดวงอาทิตย์ดวงใหม่ จากเลือดของบรรพบุรุษ จากเมล็ดพันธุ์ที่หว่านลงไป เมล็ดพันธุ์ที่ไม่แตกหน่อ แต่จะประทุเป็นเปลวไฟ และทันทีที่เธอพูดจบ ท้องฟ้าก็แปรเปลี่ยนกลายเป็นสีส้ม และก็มีพวกปีศาจจำนวนหนึ่ง ที่ขี่ม้าออกมาจากเมฆหมอกเหล่านั้น พวกมันส่งเสียงร้องคำรามอย่างน่ากลัวซีรีที่เห็นแบบนั้นก็ตกใจกลัวมาก และเธอก็ตะโกนเรียกร้องหาแกลอ เธอเรียกหาแกลออยู่แบบนั้นซ้ำๆ จนทำให้ต้นไม้โบราณที่ตั้งอยู่ในห้องโถงของเคโมเรน สั่นสะเทือนและแตกร้าวไม่น้อย และเสียงของซิลิก็ดังไปจนถึงแกลอและเอสริกที่อยู่ในร่องลึกนั้น และแล้วเศษก้อนหินสเตลลาไซต์ที่แตกอย่างละเอียดกระจัดกระจายอยู่ทั่วบริเวณนั้น ก็ได้ลอยขึ้นและก็พุ่งไปตามร่องนั้นอย่างรวดเร็ว และมันก็ดูเหมือนว่าจะมีอสูรบางอย่างโผล่ขึ้นมาอีกแล้ว ส่วนทางฝั่งซิลีและทริสก็ฟื้นขึ้นมาจากภวังค์ตอนนี้ทริสสติแตกกับสิ่งที่เธอได้เห็นมาในจิตใต้สำนึกของซิลีซิลีก็พยายามจะเข้าไปใกล้ แต่ทริสก็กลัวและพยายามจะหนีตลอด ตอนนั้นเธอก็พูดกับซิลีไปว่า ทุกอย่างกำลังจะเดินทางมาถึงจุดจบ และมันก็เป็นเพราะเจ้าเมล็ดพันธุ์ที่ประทุเป็นเปลวไฟมันคือเจ้า ฝั่งซิลีเมื่อได้ยินแบบนั้นก็ตกใจเป็นอย่างมาก และทริสก็ยังพูดต่อไปอีกว่าข้าเห็นมาแล้วไม่มีใครหยุดมันได้ซิลีที่เห็นแบบนั้นก็กลัวมากและก็วิ่งหนีออกไปจากที่นั่นทันที ตัดกันมาที่เกลอและเอสริก ตอนนี้เอสริกก็ต้องการคำอธิบายจากเกลอว่าเศษสเตลลาไซต์เหล่านั้นมันลอยไปไหน และเสียงของเด็กหญิงที่เรียกหาท่านนั้นคือใคร แต่เกลอก็บอกให้เขาเงียบๆเอาไว้ก่อน เพราะดูเหมือนว่าจะมีอะไรบางอย่างมุ่งหน้ามาตรงพวกเขา เกลอจึงค่อยๆเดินเข้าไปหา และนั่นมันก็มีปีศาจอีกตัวหนึ่งที่เดินเข้ามาหาทั้งสอง จากนั้นมันก็บินหนีออกไปจากร่องลึกนั้น เกลอที่เห็นแบบนั้นก็รู้ทันทีว่าไอ้เจ้าตัวนี้มันจะไปตามหาซิลีอย่างแน่นอน เขาจึงรีบบอกให้เอสริกเปิดประตูเวทมนต์ให้กับเขา เพื่อที่จะกลับไปยังเคมอเรน แต่เอสริกก็ต้องการคำอธิบายจากเขาก่อน สุดท้ายเกลอจึงต้องยอมบอกทุกสิ่งทุกอย่าง แต่กลับมาทางฝั่งของซิลีเธอได้วิ่งเข้ามาหาวีซีเมียและบอกว่าข้าต้องการยานั่นเดี๋ยวนี้เพราะว่าเธอไม่อยากจะเป็นเหมือนหนังที่ทริสบอกวีซีเมียก็ได้มัดแขนของเธอติดเอาไว้กับเตียงและก็จะลงมือฉีดสารนั้นเข้าไปในตัวของซิลีแต่เมื่อเขาจับไปที่แขนของซิลีก็ทำให้เขาเห็นภาพในอดีตกลับขึ้นมาอีกครั้งตอนที่เขาใช้สารเหล่านี้กับพวกเด็กๆนั่นมันก็ทำให้เขาไม่อยากจะทำให้ซิลีเขาถามย้ำซิลีไปว่าเจ้าแน่ใจแล้วใช่ไหมซิลีก็พยักหน้าจากนั้นวีซีเมียก็กำลังจะลงมือฉีดยานั้นให้กับซิลีแต่ทว่าแกรอกลับเข้ามาขัดจังหวะเอาไว้ซะก่อนและก็เข้ามาแก้มัดให้กับซิลีทันทีถึงแม้ซิลีจะบอกว่าเธอต้องการแบบนี้เองก็ตามและแล้วซิลีก็ได้บอกความจริงกับแกลอในสาเหตุที่เธออยากจะเป็น Witcher โดยบอกว่าข้าอยากจะเป็นเหมือนท่านข้าอยากจะเฉยชาต่ออดีตข้าต่อคำโกหกโปรดให้ข้าทำมันเถอะส่วนทางฝั่งแกลอเมื่อได้ยินแบบนั้นก็ตอบไปทันทีว่ามันไม่ได้เป็นแบบนั้นไม่มีทางที่เจ้าหรือข้าจะลืมว่าเราเป็นใครได้เราทำลายความรู้สึกไม่ได้หรอกนะซึ่งเขาพยายามจะบอกกับซิลีว่าจริงๆแล้วลึกๆของพวก Witcher นั้นก็ยังคงมีความรู้สึกเช่นกันจากนั้นเขาก็ใช้ให้ซิลีไปเก็บของเพื่อที่จะเดินทางไปที่ไหนสักแห่งวีซีเมียเองก็ไม่รู้จะพูดอะไรได้แต่นั่งนิ่งอยู่แบบนั้นและจ้องมองไปที่สารก่อเกิดกลายพันธุ์ของเขาส่วนทางด้านเอสซิกหลังจากที่กลับมายังห้องทำงานของเขาแล้วเขาก็รีบมาค้นคว้าหาความจริงต่อทันทีเขาได้เปิดดูลำดับบรรพบุรุษของพวกเอลฟ์ที่เคยปกครองอยู่อาณาจักรซินทราแต่แล้วจู่ๆสายเลือดเอลฟ์นั้นมันก็หายไปแบบเดือๆซึ่งเขาก็ไม่เข้าใจว่ามันหายไปได้ยังไงหรือพวกนั้นอาจจะปกปิดไม่ให้ใครรู้ว่าต้นตระกูลของราชินีคาลันเท่นั้นก็มีสายเลือดเอลฟ์เอสซิกหัวปั่นมากเกี่ยวกับเรื่องนี้เขาพยายามที่จะไขปริศนาของซิลีให้ได้ และภาพก็ตัดมาที่เรือขนส่งลำหนึ่ง เคียร์ก็ได้สะดุ้งตื่นขึ้นจากฝันร้ายที่เขากำลังตามล่าซิลีอยู่ในฝันของเขานั้นได้เห็นเสาหินนั้นแตกหักลงอีกครั้งเมื่อเขาตื่นขึ้นและออกมาดาดฟ้าเรือเขาก็ได้มาถึงซินเทียหรือว่าซินทราเรียบร้อยแล้วในซินเทรียแห่งนี้ฟินจิล่าและฟรานเซสกาก็กำลังปรึกษาหารือกันอยู่เธอทั้งคู่นั้นเริ่มเกณฑ์ชาวเอลฟ์จากเมืองต่างๆมารวมกันเอาไว้ที่นี่ใกล้จะหมดแล้วฟรานเซสกาและฟินจิล่าก็ดูเหมือนจะไว้ใจกันมากยิ่งขึ้นและแล้วเมื่อเรือขนส่งมาถึงซินเทรียเคียร์ก็ได้ขึ้นมาจากท่าและก็เดินเข้าประตูไปอย่างมั่นใจแต่เขาก็ถูกทหารนิฟการ์ดคนหนึ่งต้อนให้เขาเข้าไปเข้าแถวเหมือนกับคนอื่นๆเพื่อที่จะคัดชื่อตรวจสอบก่อนซึ่งในแถวนี้ก็มีดาร่าเข้ามาด้วยและเขาก็ผ่านเข้าไปอย่างฉลุยส่วนทางฝั่งเคียร์นั้นก็ใจร้อนเขาไม่รออีกแล้วเลยรีบตรงเข้าไปหานายทะเบียนด้วยความโมโหนั่นจึงทำให้ฟิลาเวนเดลเดินตรงเข้ามาหาเขาและบอกว่าเจ้าจะเข้าซินเทียได้ก็ต้องแสดงตัวก่อนเท่านั้นและเคียร์ก็แสดงตัวออกมาทันทีว่าเขานั้นคือหนึ่งในแม่ทัพของนิฟการ์ดและแล้วฟินจิล่าก็เดินเข้ามาตรงนั้นพร้อมกับกล่าวแสดงความต้อนรับที่เขาหนีรอดกลับมาได้ฝั่งเคียร์ก็มองไปที่เธอด้วยสีหน้าราวกับรู้ว่าอำนาจทุกสิ่งทุกอย่างได้เปลี่ยนไปแล้วตอนนี้ฟินจิล่ากลายมาเป็นผู้นำสูงสุดในที่แห่งนี้ ตัดกลับมาทางฝั่งเยนนิเฟอร์เธอได้โดนทหารจับเอาไว้และกำลังรอเวลาเพื่อที่จะนำตัวไปประหารโดยที่จัสเคียร์ก็พยายามสืบตามหาจนรู้ว่าเธอนั้นถูกจับเอาไว้ที่นี่แต่เพราะว่ามีทหารจำนวนมากจัสเคียร์ก็ไม่สามารถเข้าไปช่วยได้ได้เพียงแต่แอบมองเธออยู่แบบนั้นตอนนี้เยนนิเฟอร์หมดหนทางแล้วและเธอก็ได้ยินเสียงของแม่มดในกระท่อมนั้นอีกครั้งโดยบอกว่าจงแสดงให้ข้าเห็นว่าเจ้านั้นต้องการอะไรรักษาแผลของเจ้าซะเจ้ารู้ทางออกอยู่แล้วจงเอ่ยมันออกมาเยนนิเฟอร์ที่ไม่มีทางเลือกอีกต่อไป เธอจึงได้ไล่คาถาขณะที่เธอโดนมัดอยู่ โดยพูดว่าจงสยบต่อเทวีแห่งป่า เทวีที่เป็นอมตะในห้วงฝันฮัทฮัทเธอได้ไล่มนต์อยู่แบบนั้นติดๆอยู่หลายครั้ง จากนั้นตัวของเธอก็หายไป ต่อหน้าต่อตาพวกทหารที่จับตัวเธอเอาไว้ จัสเคียที่แอบดูอยู่เห็นแบบนั้นก็ตกใจเป็นอย่างมาก ที่เยนนิเฟอร์นั้นได้หายไปแล้ว เขาพยายามจะส่งเสียงเรียกหาเธอ แต่เขาก็ถูกจับได้ และก็มีความผิดในฐานะมาแอบดูผู้ต้องขัง และเขาก็ถูกพวกทหารจับตัวไปอีกคน ส่วนทางฝั่งเยนนิเฟอร์นั้นที่เธอไล่คาถานั้นก็เพื่อจะมาโผล่ที่กระท่อมของแม่มดในกลางป่า เธอบอกว่าเธอไม่อยากจะเป็นหนี้บุญคุณใคร และเธอก็ต้องการการแลกเปลี่ยน เพราะเธอจะไม่ยอมให้แม่มดคนนั้นล่อลวงเด็ดขาด ส่วนทางฝั่งแม่มดคนนั้นก็บอกไปว่าข้ารู้ว่าเจ้าต้องการอะไร ตอนนั้นเยนนิเฟอร์ก็ตอบไปตามตรง ว่าข้าสมควรที่จะมีชีวิตข้าควรที่จะได้เข้าถึงพลังความโกลาหล และแม่มดคนนั้นก็ตอบมาว่าข้ารู้ว่าเจ้าจะได้มันกลับคืนมาได้ยังไง เจ้าจะขโมยมันมาจากใครนั้นข้ารู้ เยนนิเฟอร์ก็ถามไปด้วยความสงสัย ว่าข้าต้องไปขโมยมาจากใครอย่างนั้นหรอ และแล้วแม่มดคนนั้นก็กลายร่างกายมาเป็นซิลีและบอกว่าจากข้ายังไงล่ะ เยนนิเฟอร์ที่ไม่รู้จักซิลีมาก่อน เธอก็ถามไปตรงๆแล้วเจ้าเป็นใคร แม่มดในร่างของซิลีก็บอกว่าข้าคือกุญแจที่จะทำให้เจ้าได้พลังกลับคืนมา และจะเป็นมากยิ่งกว่านั้นอีก พาตัวของข้ามายังซากประตูสีดำข้างนอกเมืองซินทรา ซึ่งแม่มดคนนั้นก็ล่อลวงเยนนิเฟอร์ให้ไปนำตัวของซิลีมายังแท่นหินสเตลล่าไซที่แตกสลายอยู่นอกเมืองซินทรา และเรื่องราวในตอนที่ห้านี้ก็จบลง ก็จบไปแล้วอีกหนึ่ง อี พี สำหรับซีรีส์ฟอร์มยักษ์อย่าง The Witcher บอกเลยว่าตอนนี้เรื่องราวมันกำลังเข้มข้นขึ้นมาก เราได้รู้ถึงสาเหตุแล้วว่าทำไมซิริถึงมีแรงดึงดูดพวกปีศาจเหล่านั้น ก็เพราะว่าเธอมีพลังที่จะสามารถเปิดประตูมิติให้กับเหล่าปีศาจเหล่านั้นเข้ามายังโลกมนุษย์ได้ แถมเธอก็ยังเป็นเหมือนกับอาวุธสังหารที่ถูกใครบางคนสร้างขึ้นมา เพื่อให้ทำลายล้างพวกมนุษย์อีกด้วย ส่วนทางฝั่งของเยนนิเฟอร์เองก็ไม่น้อยนะที่หวังอยากจะได้พลังกลับคืนมา จนถูกแม่มดในกระท่อมกลางป่าล่อลวงได้สำเร็จแม่มดคนนั้นล่อลวงให้เธอไปพาซิริมายังแท่นเสาหินสเตลล่าไซนอกเมืองซินทรา บอกได้เลยว่า อี พี หน้าเรื่องราวมันยิ่งจะสนุกมากกว่านี้อีกหลายเท่า และเรื่องราวมันจะเป็นแบบไหนนั้น ไว้เรามาลุ้นกัน และสำหรับวันนี้ผมเองก็คงต้องลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ